วกกลับมาดูเศรษฐกิจของไทยกันบ้างครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประเมินว่ากว่าเศรษฐกิจของไทยจะฟื้นตัวได้เต็มที่ก็น่าจะเป็นปีหน้าหน้าหรือว่าปี 66 เลยนะครับขณะที่ตอนนี้กำลังเร่งเตรียมจะพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนไทยครับ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าทางกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนซึ่งจะเสนอครม.พิจารณาในวันที่ 21 ธันวาคมนี้ โดยมาตรการหลักก็คือการบริโภคต้องไม่สะดุดแล้วเน้นการลดหย่อนภาษี ที่จะนำมาใช้แทนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ส่วนคนละครึ่งเฟส 4 อยู่ระหว่างการประเมินการใช้จ่ายของประชาชนว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ขณะที่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยืนยันว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนต้นปีหน้าปี 65 แน่นอน รัฐมนตรีคลังยังบอกว่าปีหน้าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยน่าจะขยายได้แค่ 4% นะครับแล้วปี 66 เนี่ยจะมีแรงขับเคลื่อนจากภาคการท่องเที่ยวเข้ามาเสริม ยอมรับว่าวิกฤตครั้งนี้อาจจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวอย่างน้อย 3 ปีต่างจากช่วงต้มยำกุ้งหรือว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับส่วนการระบาดของโอมิครอนเชื่อว่าจะไม่ทำให้เศรษฐกิจปลายปีนี้สะดุดครับ